นะคะ
กี่กล่อง
ของน้อง3กล่องค่ะ แล้วก็มีคนเขาวางสตังค์ไว้อีก3กล่อง
เอาไว้ที่น้องคนนั้นแหละที่บอกเข้าไปในก่อนแล้วเนาะ
ใช่เข้าไปข้างในก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกันขนมตัวนี้ทำ
และเชิญชวนทุกครอบครัวนะครับที่กำลังเลือกซื้อสินค้ากันอยู่นะครับในวันนี้นะครับท่านนักท่องเที่ยวนะครับท่านที่
ยากมากๆค่ะที่จะทำแบบนี้นะคะ มันจะทำง่ายกว่านี้ค่ะถ้าเราไม่เลือกวัตถุดิบเราซื้อเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับอย่าลืมบอกเพื่อนๆนะครับในช่วงเวลานี้
แต่ของเราเนี่ยเรา คัดวัตถุดิบลูกค้าลองสังเกตจากตัวไส้ได้นะคะ
ถ้าหากเปิด GPS มายังตัวเข้ามาท่องเที่ยว
ตัวไส้เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยลองถ่ายใกล้ๆเนี่ยเนื้อตัวเนี้ยเราจะเป็นเนื้อมะพร้าวที่เราขูดด้วยมือแมวค่ะ
ที่ตลาดบ้านใหม่เมืองแปดริ้วได้ตามปกตินะครับ และรวมไปถึงท่านผู้ประกอบการนะครับท่านใดนะครับ
มันจะเป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนหน่อยเวลากินแล้วมัน
ที่
จะสบายคอค่ะ
ได้รับ
มันไม่ขยาดปากนะคะ
คูปองจากน้องๆ PEAT Go นะครับสามารถไปแลกรับเงินขึ้นเงินสดได้แล้วนะครับที่จุดที่ 2 ที่บริเวณลานอเนกประสงค์ด้านหน้าศาลเจ้าพ่อ
เพราะว่าตัวนอกเขาเป็นแป้งแห้งถ้าเราไปเจอมะพร้าวที่แก่ มันยิ่งไม่อร่อยเลยค่ะ ถ้าเป็นแป้งแห้งไม่ต้องใช้น้ำใช้น้ำมันเขาอย่างเงี้ย
หอแม่น้ำศาลเจ้าออกมานะครับ
ถ้าเจอมะพร้าวไม่อร่อย มันจะไม่อร่อยเข้าไปใหญ่เลยค่ะ พอดีเราโชคดีที่เราได้อยู่บ้านนอกนะ